342มานะครับขบวนช้าสุดของวันนี้นะครับ เข้าที่มาถ่ายได้นะครับที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ เข้าสู่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยประมาณ 7:04 น.นะครับ
ที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ที่นี่สถานีเชียงรากน้อย ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเชียงรากน้อย โปรดตรวจสอบทรัพย์สินของมีค่าและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วน ก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเลื่อนชานชาลาที่ 4 เป็นขบวนรถไกลเมืองสายสีขาวขบวน
342นะครับแก่งคอยกรุงเทพนะครับขบวนประจำของเรารอบเช้านะครับกำลังออกจากสถานีรถไฟช้าๆนะครับ เกือบจะมาไม่ทันเหมือนกันนะครับ เป็นขบวนของคนทำงานยามเช้านะครับโดยแท้จริงนะครับ ออกเชียงรากน้อย 7:05 น.นะครับถึงกรุงเทพประมาณ 8:30 น.นะครับ มุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟหัวลำโพงต่อไปนะครับ มาแล้วครับขบวนด่วน52นะครับเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับดีเลย์3ชั่วโมงเต็มๆนะครับกำลังจะผ่านสถานีรถไฟเชียงรากน้อยเวลา 7:15 น.นะครับ ถือเป็นขบวนพิเศษที่มาให้ชมไม่บ่อยนะครับ มาพร้อมกับเสียงหวูดเลยนะครับ ขบวนด่วนพิเศษ52นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ไม่ที่พี่มันทำไอ้สหาเนี่ยมันทำไอ้รู้จักไหมพงษ์พันธ์สุริยะ เอาไงกันอ่ะ
ผู้โดยสารก็เริ่มมารอขบวนรถไฟ 318 กันแล้วนะครับ 318 ก็จะเป็นขบวนรถไฟ จากลพบุรีนะครับไปยังกรุงเทพนะครับเป็นขบวนรถไฟชานเมืองนะครับสำหรับคนทำงานนะครับขบวนสุดท้ายนะครับ ที่จะผ่านเชียงรากน้อยประมาณ 7:30 นนะครับแต่วันนี้ก็ มาเลทประมาณ 13 นาทีนะครับ เป็นขบวนรถไฟดีเซลรางขนาดความยาวแค่ 3 ตู้นะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มยืนรอกันนั่งรอกันด้วยความกระสับกระส่ายนะครับ มีผู้โดยสารรอประมาณสัก1 2 3 4 5 6 6 6 7 ท่านนะครับ หลังจากขบวนนี้ไปนะครับก็จะเป็นขบวน208นครสวรรค์นะครับก็จะผ่านประมาณ9โมงนะครับเข้าถึงกรุงเทพประมาณ10โมงนะครับไปทำงานคงไม่ทันนะครับ ขบวนนี้เข้าถึงกรุงเทพประมาณ 7:30 นนะครับถึงกรุงเทพประมาณ 8:45 ยังพอทันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ประกาศเรียกผู้โดยสารนะครับ ขบวน342เอ้ยขบวน318นะครับจากลพบุรีนะครับใกล้จะเข้ามาสู่สถานีไฟเชียงรากน้อยนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มมาเตรียมตัวกันนะครับมี1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ท่านได้นะครับ
เล่เขียว
ก็ยังมีผู้โดยสารที่ยังนั่งรออยู่นะครับ
ไอ้นะ เออ
ปักป้ายผิดเหรอ
ปักป้ายผิดเดี๋ยวปักป้ายใหม่เดี๋ยว
มันอยู่แถบไหนแถบนี้
มันต้องปักทางล่อง
ทางลงเดี๋ยวคนละข้าง
คนละข้าง
มาแล้วนะครับขบวน318นะครับลพบุรีกรุงเทพชานเมืองนะครับ 8:30 นต้องถึงเชียงรากน้อยนะครับแต่วันนี้มาถึงประมาณ 8:44 นนะครับ มีเสียงโหวกเวกโวยวายนะครับจาก การก่อสร้างนะครับ 318ออกมานะครับ
ไม่เขามา เขาก็ เขาเรื่อยๆ
มานะครับขบวน135นะครับกรุงเทพอุบลรถเร็วนะครับกำลังจะวิ่งผ่านสถานีไฟเชียงรากน้อยนะครับเวลาประมาณ 7:58 น.นะครับ วิ่งผ่านมาอย่างช้าๆนะครับแม้ว่าจะเป็นรถเร็วนะครับขบวน135ผ่านไปแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะถึงอุบลตอนช่วงเย็นๆนะครับ
พี่เดี๋ยวพี่การเสร็จเดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวซื้อเครื่องกรองน้ำไอเดียมา ไม่คือ อยู่ระยะยาวไม่เสียพี่
ต้องเปลี่ยนกองมันมีค่าใช้จ่าย
เชื่อผมนี่อ๋อผมทำมานี่แล้วผมก็ใช้ของฟรีอ่ะ
ผมก็ บ้านผมก็เปลี่ยนกองอ่ะ
ก็เหมือนกินน้ำก๊อกอะแต่มันกรองเป็นคือกรองเป็นน้ำแร่ได้กรองสะอาดอ่ะ
มันก็เป็นใต้กอง เดี๋ยวมันเป็นตะไคร่น้ำอีก
ไม่ได้พี่น้ำกรองสะอาด
ผมไม่ได้เอาไปให้อร่อย
อยู่สบาย กินสปริงอ่ะมันกินเหมือนน้ำแร่เลยอ่ะ
มาแล้วครับขบวน111นะครับรถเร็วกรุงเทพเด่นชัยนะครับกำลังจะวิ่งผ่านสถานีไฟเชียงรากน้อยประมาณ 8:10 น.นะครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือต่อไปนะครับ ขบวนต่อจากขบวนนี้จะเป็นขบวน208นะครับซึ่งจะผ่านมาประมาณ9 โมงนะครับ รถต๊อกแถมนะครับรถต๊อกแถม อยากนั่งไปด้วยบ้างจังเลยนะครับน่าคงจะน่าสนุกนะครับถ้าไม่ติดว่าแดดร้อนไปหน่อยนะครับ เป็นรถยนต์รางขนาดเล็กนะครับ หรือว่านั่งเข้าโรงปูนหรือเปล่านะครับ ขบวน1181นะครับทดลองนะครับมักกะสันอยุธยานะครับ2ตู้นะครับ มาแล้วครับ 1182 นะครับ อยุธยาไปมักกะสันนะครับ ขบวนรถไฟทดลองวิ่งคีฮะ 48 นะครับกำลังจะผ่านย่านเชียงรากน้อยประมาณ 11:35 นาทีนะครับ ดีเลย์จากโปรแกรมไปประมาณ 15 นาทีนะครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้เช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้วันเป็นวันดีๆของทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ มาแล้ว 212 มานะครับตะพานหินกรุงเทพนะครับขบวนรถนำโดยปู่เก๊กนะครับ กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ